อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับจินาในแม่บ้านเยอรมัน by จินาค่ะ พี่ใช้น้ำ 200 ml นะคะ ต่อด้วยโยเกิร์ต 220 ml เกลือ 1 ช้อนชาผสมเข้าด้วยกันเลยจ้า แป้ง 480 กรัมนะคะ ผสมด้วยผงฟู 10 กรัม แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็ทยอยใส่แป้งลงไปนะคะ ทุกคนค่อยๆเทใส่เข้าไปแล้วก็ ผสมกันเรื่อยๆนะคะ ทยอยใส่อย่างนี้เรื่อยๆเลยนะคะ ต่อด้วยน้ำมัน 20 ml นะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ คราวนี้รวบเป็นก้อนแบบนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะคะ ปิดฝารอปั้นเป็นก้อนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ได้เวลาแล้วนะคะ พี่ตั้งไว้1คืนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาแบ่งแป้งกันนะคะ ดูเนียนมากเลยนะคะ เวลาตั้งไว้ค้างคืน อันนี้ต้องใช้ แป้งนวลเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าสูตรนี้เขาจะ เหลวนิดนึงนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะก็ปิดไว้นะคะ สัก10 นาทีเดี๋ยวเรามาปั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปนี้จินาก็ขอลาเพื่อนๆกันเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็ปลอดภัยจากโรคร้ายต่างๆเลยนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีชัยกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ